ภารกิจของผมนั้นก็คือทําให้สิ่งต่างเหล่านี้ให้เกิดขึ้นจริงให้ได้ตอนนี้สิ่งต่างเหล่านี้เกือบที่จะเสร็จแล้วเราเดินมาได้ไกลแล้วครับตามกลยุทธ์และตอนนี้ใกล้ถึงเวลาที่เราจะได้เก็บเกี่ยวผลประโยชน์ได้บักแล้ว mm hmm. ผมขอบคุณทุกท่านที่คุณาจใจเย็นกับผมให้ผมได้เอาแผนโครงการที่ยิ่งใหญ่ผลักดันมาสู่การปฏิบัติจริงผมไม่ใช่คนที่แสดงออก หรือนําเสนออะไรได้ไม่เก่กงมากนักแต่ผมรู้ว่าผมจะต้องทําอย่างไรเพื่อให้เรื่องให,ใหญ่เกิดขึ้นจริงได้บางครั้งผมอาจจะพูดอะไรที่ฟังดูแลตลกแต่ผมขอให้ทุกท่านได้รู้ว่าผมบริสุทธิ์ใจและหัวใจของผมนั้นอยู่กับประชาชนทุกคนและอยู่กับประเทศไทยครับคนผมจะขับเคลื่อนรัฐบาลให้ทําโครงสร้างพื้นฐานที่ดีที่สุดให้สําเร็จช่วยทําภาคอุตสาหกรรมต่างๆให้แข็งแรง และช่วยภาคการธนาคารให้ทํางานอย่างสอดคล้องและตอบโจทย์ยุคสมัยใหม่เพื่อให้ทุกคนมีโอกาสที่จะสร้างความมาั่งคั่งให้กับตัวเองได้ผมเชื่อว่าพวกเราทําได้ครับแล้เวเราจะได้เห็นการผลิตดอกออกผลในเวลาไม่เกิน2ปีข้างหน้าลงมือครับเชื่อมไทยเดินหน้า